เมื่อพูดถึงภาคตะวันออก แทบทุกคนคงนึกถึงน้ำทะเลใสสะอาด ใครจะไปเชื่อว่ามีอยู่จังหวัดหนึ่ง ได้รวบรวมทุกรสชาติของการท่องเที่ยวเอาไว้ได้อย่างลงตัว พบมนต์เสน่ห์อันน่าหลงใหลย้อนไปกับกาลเวลา วิถีชีวิตชุมชนโบราณที่ยังหายใจอยู่ ร่วมเดินทางร่อนเมืองไปกับเราได้ที่นี่เมืองจันทบุรี จริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่แบบไม่เคยมาจังหวัดจันทบุรีมาก่อนเลยเนี่ยพอทีมงานเนี่ยบอกว่าเออไปจังหวัดจันทบุรีแล้วก็แบบ เฮ้ยแบบจังหวัดนี้มีอะไรให้เที่ยวหรอคือแบบพื้นเพความรู้เนี่ยคือแบบประมาณว่า เป็นจังหวัดที่เป็นแหล่งขุดพลอยของประเทศไทยแบบพลอยเมืองจันทร์ ตลาดพลอยเนี่ยลักษณะเนี่ยเป็นเหมือนถนน เส้นหนึ่งยาวๆเป็นแค่เป็นเอ่อถนนอัญมณีก็จะมีการซื้อขายพลอยเป็นการแลกเปลี่ยนพลอยมากกว่าตอนแรกเนี่ยคิดว่ามันต้องเป็นแบบดูไฮโซแบบดูมีคลาสเป็นคุณหญิงคุณนายมาซื้อพลอยอะไรอย่างนี้เนาะแต่พอพอมาถึงเนี่ยมันก็ ไม่ใช่อย่างที่เราคิด โต๊ะสำนักงานที่มาตั้ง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 กันข้างถนนอะไรอย่างเงี้ยตั้งเลยแล้วก็แบบคนที่มาซื้อขายได้เปลี่ยนเพราะเหมือนชาวบ้านทั่วไปแต่งตัวธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยครับ การขายเนี่ยก็เหมือนแบบการอย่างกับขายลูกอมเลยทีเดียวเหมือนแบบเทออกมาจากถุงแบบเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเหมือนลูกปัดขายสองเม็ดบาทอะไรเงี้ยเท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 แบบดูกันแบบนี้เลยสงสัยมันก็มันน่าจะเกิดจากแบบมันมีเยอะแล้วก็มันเป็นแหล่งด้วยแล้วก็เลยแบบเหมือนแบบมันเป็นธรรมดาของเขาไปแล้วว่าเออมันมีแบบเยอะอะไรอย่างนี้แต่มันก็ไม่ใช่ธรรมดาของเราเนาะมันเหมือนเราก็คิดว่าเออมันก็เป็นอัญมณีที่มีค่า อะไรอย่างนี้ หลังจากเดินตลาดพลอยเสร็จเนี่ยก็เที่ยงพอดีแล้วก็หิวแล้วก็เราก็ได้ยินกันมาว่าเออที่ที่แบบเมืองจันทบุรีเนี่ยมีร้านเย็นตาโฟรสเด็ดร้านหนึ่งแต่ว่าราคาเนี่ยชามละสองร้อยบาทเลยทีเดียวแล้วก็เฮ้ยเย็นตาโฟอะไรจานละสองร้อยบาทแล้วก็เลยต้องไปลองกันหน่อยว่า จานสองร้อยบาทเป็นยังไง พอเราได้มาถึงเนี่ยจานก็ใหญ่มากชามใหญ่มากเลยเหมือนราเมงเลยชามใหญ่แล้วก็พอเรามาก็โอ้โหสุดยอดมากคือแบบปูตัวหนึ่งเต็มๆเลยตัวหนึ่งแล้วก็แกะให้เรียบร้อยมีก้างมันเป็นห้าหกตัวปูแบบสุดยอดมากเลยแล้วก็แบบกินกันอย่างสนุกสนานแล้วก็มันก็ไม่ได้แบบแพงอย่างเดียวแบบดูที่ความแบบไม่ได้มีกินที่แบบให้เยอะอะไรอย่างนี้แต่พอเราชิมเราพอลองชิมดูแล้วเนี่ยรสชาติก็อร่อยมาก ร้านนี้เนี่ยไม่ได้ชื่อดังแค่เย็นตาโฟเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าตะกั่วทอดหรือหรือที่เราเรียกว่าเต้าหู้ทอดนั่นเองคนแถวนี้เขาเรียกว่าตะกั่วมันเพี้ยนมาจากเขาว่าอะไรตะกั่วมาจากคำว่าเต้าหู้เต่ากัวอะไรสักอย่างนี่แหละเออเป็นเพี้ยนมาจะกลายเป็นตะกั่ว เนาะแล้วก็มันก็ให้มาเยอะเยอะเหมือนกันแล้วก็แบบมีน้ำจิ้มรสเด็ดอร่อยมากเลยก็ ทานคู่กับเย็นตาโฟนี่ก็อร่อย แล้วถ้าใครมาจันทบุรีเนี่ยก็แวะมาชิมได้ที่ร้านนี้เจ๊เพนเย็นตาโฟ พอกินเย็นตาโฟอิ่มแล้วเนี่ยเราก็มาต่อกันที่ชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์ นะตอนแรกก็ไม่รู้จักคืออะไรคือเนี่ยพอได้ยินอันนี้คือครั้งแรกแล้วก็เออชุมชนริมน้ำจะเหมือนตลาดน้ำแบบธรรมดาทั่วไปที่แบบจังหวัดอะไรก็มีหรือเปล่าพอมาถึงแล้วเนี่ยก็ไม่ใช่มันจะเหมือนถนนเส้นหนึ่งยาวๆแล้วก็เหมือนเป็นชุมชนเก่าแก่ตั้งแต่สมัยปลายอยุธยาเลยทีเดียวแล้วก็มารุ่งเรืองสมัยรห้าก็มีอายุประมาณสามร้อยปีแล้วแล้วก็ เนี่ยลักษณะของชุมชนเนี่ยมีแบบตึกรามบ้านช่องเก่าๆเป็นไม้ๆอิฐๆ พอเดินไปเนี่ยสองข้างทางก็จะเป็นร้านรวงต่างๆพวกร้านกาแฟร้านขายโปสการ์ดร้านอาหารแล้วก็ร้านแบบ เขาเรียกว่าอาหารพื้นเมืองต่างๆเนาะก็มีแบบให้แวะมากมายเป็นตอกซอกซอยเล็กๆอะไรอย่างงี้มันมีแบบไอติมยี่ห้อหนึ่งที่ไอติมจรวดเนาะไอติมจรวดแล้วก็พอไปซื้อมาแล้วก็มันก็แปลกดีเนาะแบบพอถอดปอกออกมาเนี่ยมันเป็นไอติมแบบธรรมดาตอนแรกนึกว่าเป็นไอติมแบบธรรมดาพอกัดแล้วเนี่ยข้างนอกมันเป็นเหมือนกรอบๆแต่มันไม่ใช่มันไม่ใช่ช็อกโกแลตมันเป็นแบบน้ำตาลเคลือบเคลือบไว้กรอบๆพอกัดเข้าไปเนี่ยข้างในก็จะเป็นไอติมแบบวานิลานิ่มๆเยิ้มออกมาอร่อยมากจริงๆก็คืออยากให้ใครมาเนี่ยก็มาลองได้ พอเราเดินเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยเราก็สะดุดตากับร้านหนึ่งคือเรียกว่าร้านขนมดอกจอกคือผมก็ไม่เคยได้ยินมาก่อนก็คือแบบผมก็เป็นเป็นคนใต้อะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบไม่รู้จักขนมดอกจอกคืออะไรแล้วก็เราก็ลองแวะดูก็เหมือนเป็นขนมเป็นแป้งแล้วก็แบบเป็นกรอบๆอะไรเงี้ยเป็นลักษณะเหมือนดอกจอกจริงๆเลยจอกแหนที่ขึ้นอยู่ตามน้ำอะไรเงี้ยเป็นดอกจอกแล้วก็ป้าเจ้าของร้านเนี่ยก็ใจดีมากเลยให้ลองทำด้วยเออผมก็เป็นคนที่ชอบลองอะไรทำอาหารอะไรอย่างงี้แล้วก็เลยลองไปทำอาหารดูก็คือเป็นไม่ยากเนาะไม่ยากคือเหมือนไปมีพิมพ์เนี่ยแล้วก็จุ่มไปในแป้งปุ๊บจุ่มแล้วก็จุ่มในน้ำมันอะไรอย่างงี้ก็สนุกดีแล้วก็ร้านร้านนี้ก็ยังคงใช้แบบ เตาฟืนอะไรอย่างงี้อยู่เพราะว่าพอถามป้าเจ้าของร้านแล้วเนี่ยก็คือแบบเหมือนแบบว่าคือฟืนเนี่ยทำให้แบบน้ำมันเนี่ยร้อนแบบคงที่แล้วก็แบบเหล็กอะไรเขาเรียกว่าพิมพ์เนี่ยร้อนไปด้วยถ้าเกิดใช้แบบแก๊สเนี่ยพิมพ์มันจะไม่ร้อนแล้วก็ขนมเนี่ยออกจะออกไม่สวย พอเดินเข้ามาข้างในเนี่ยก็จะเป็นแบบเหมือนมีบ้านการเรียนรู้เนี่ยเป็นบ้านเลขที่หกสิบเก้านะครับก็เหมือนแบบ มีเขาบริจาคเอาไว้เพื่อทำเป็นแบบศูนย์การเรียนรู้พอเข้าไปข้างในเนี่ยก็จะเป็นเหมือน แกลเลอรี่ภาพเนาะเกี่ยวกับชุมชนต่างๆกับที่แบบช่างภาพมืออาชีพได้ถ่ายประกวดเอาไว้แล้วก็มีการประกวดแล้วก็มีการมาแสดงโชว์แล้วก็แบบเออก็สวยดีเดินดูเพลินแล้วก็ เข้าไปข้างในเนี่ยจะมีการให้ข้อมูลเกี่ยวกับของชุมชนมากมายว่าเป็นสถาปัตยกรรมยังไงเริ่มก่อสร้างเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยแบบเจริญรุ่งเรือง ตอนไหนอะไรก็เหมือนเหมือนทำเป็นแบบพิพิธภัณฑ์ขนาดเล็กแล้วมีการโชว์สิ่งของมากมาย พอขึ้นไปชั้นที่สองเนี่ยก็จะมีแบบสถาปัตยกรรมของชุมชนเนี่ยมารวบรวมเอาไว้ว่าเออมีแบบไหนบ้างบ้านคนนู้นบ้านคนนี้มียังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย พอเราข้ามสะพานข้ามแม่น้ำจันทบุรีเนี่ยซึ่งเชื่อมต่อกับชุมชนริมน้ำจันทบุรีเนี่ยพอข้ามมาถึงก็จะเจอโบสถ์คริสต์เป็นโบสถ์เขาเรียกว่าโบสถ์แม่พาปฏิสนธินิรมนก็คือเป็นโบสถ์ของคริสต์คาทอลิกนั่นเองก็คือว่าเป็นโบสถ์เนี่ยเป็นโบสถ์ที่เก่าแก่มากคือแบบอายุถึงหนึ่งร้อยสี่ปีเป็นสถาปัตยกรรมแบบโกธิกนะครับก็พอเข้าไปข้างในเนี่ยมันก็แบบรู้สึกแบบสงบแล้วก็แบบรู้สึกแบบอากาศข้างในเนี่ยเย็นมากเลยข้างนอกร้อนๆพอเข้าไปปุ๊บเย็นมากก็คือแบบเข้าไปก็แบบสวยงามมากจริงๆเลยโบสถ์นี้แบบสวยจริงๆพอมองมองขึ้นไปอะไรเงี้ยเหมือนแบบเหมือนไปอยู่ที่ฝรั่งเศสอะไรอย่างนี้เลยจริงๆแล้วก็พื้นเนี่ยก็คือแบบ ก็นำเข้าจากฝรั่งเศสอะไรอย่างนี้เลยแล้วก็โบสถ์แห่งนี้เนี่ยเป็นโบสถ์ที่แบบใหญ่เป็นโบสถ์ที่ใหญ่แล้วก็เป็นโบสถ์ที่สวยงามที่สุดในประเทศไทยเลย จังหวัดจันทบุรีเนี่ยเมืองจันทบุรีไม่ได้มีแค่นั้นก็คือว่าเรายังได้ยินมาอีกว่ายังมีป่าชายเลนเนี่ยที่มีคงความอุดมสมบูรณ์มากๆเลยแล้วก็เราก็เลยเดินทางมาที่ศูนย์การศึกษาพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนในพระราชดำริ พอเรามาถึงแล้วเนี่ยเราก็คิดว่าเออมันเป็นป่าชายเลนธรรมดาทั่วไปหรือเปล่าแบบจังหวัดอื่นๆก็ทำเนี่ยพอเราเดินเข้าไปเนี่ยทางเดินที่เขาทำเนี่ยก็คือแบบดีมาก สองข้างทางก็แบบยังมีความอุดมสมบูรณ์มากๆคือต้นไม้ก็ต้นใหญ่แล้วแบบรากอะไรอย่างนี้ก็เยอะแยะเลย อ่าพอเราเดินออกมาปุ๊บเนี่ยโอ้เป็นสุดยอดมากเลยเหมือนเราเหมือนไม่ใช่อ่าวเหมือนไม่ใช่ป่าชายเลนมันเหมือนกับแบบทะเลสาบอะไรอย่างเงี้ยที่สวิตเซอร์แลนด์อย่างเงี้ยคือแบบ จะเป็นทะเลสาบแล้วก็แบบมีต้นไม้มีภูเขาอะไรอย่างเงี้ยเออท้องฟ้าก็สวยมีนกบินมีคนพายเรือทั้งวันที่เจอมาคือแบบหายเหนื่อยไปเลย พอผมได้มาเที่ยวมาสัมผัสเมืองนี้จริงๆแล้วเนี่ยคือมันมีอะไรมากกว่าที่เราจินตนาการเอาไว้จริงๆเลยคือมันเหนือความคาดหมายทุกๆอย่างเลยอีกความประทับใจหนึ่งก็คือว่าแบบ ทุกๆคนที่เราไปถามไปขอความรู้นี่คือเขาก็จะพร้อมให้ความรู้แล้วก็แบบอธิบายเราอย่างละเอียดจริงๆครับ และนี่ก็คือเมืองที่เรามาร่อนกันในวันนี้จันทบุรีเมืองน่าร่อนครับ